อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ
มีเพื่อนๆนะครับเขาเอาเพลงของหนุ่มกันมา cover
แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้น
เร็วๆนี้นะหนุ่มบี้ของเรานะจะมีซิงเกิลใหม่มาให้เราได้ฟังนะต่อจากเพลงคนเดิมของเธอที่ยังแรงอยู่ในตอนนี้เลยนะ
เพื่อนๆเนี่ยเขาคงจะไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วนะเขาอยากจะไปชม MV รักเธอ 24 ชั่วโมงของแก๊งส้มเดอะสตาร์8กันแล้ว
แหม
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าทางใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใคร ภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอรักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่รู้ว่าเขาว่างขนาดไหนนะครับทำไมเขาถึงเดินทางด้วยเท้าเนี่ยมากกว่า 4,000 กิโลเมตรครับพี่
Égaré dans la vallée infernale. เธอจะมองเห็น หรือเปล่า ฉันคิดยังไง